Movie Shake.
สวัสดีครับ ด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจะโลธนพัฒน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ มาอัปเดตหนังใหม่ของทางช่อง True Film สอง สัปดาห์นี้กันหน่อยนะครับ เตรียมพบกับภาพยนตร์เรื่อง Disobedience ที่ดัดแปลงจากนิยายรางวัลของ Naomi Alderman ที่ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันหก ครับ ก็ถูกแปลไปแล้ว สิบ ภาษา นอกจากนี้นะครับยังได้รับรางวัล Orange ประจำปี สองพันหก สำหรับนักเขียนหน้าใหม่ และนักเขียนหนุ่มสาวแห่งปี สองพันเจ็ด จาก Sunday Times Young Award อีกด้วยครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของโรนิตที่รับบทโดยเรเชลไวส์ช่างภาพสาวที่อยู่นิวยอร์กซึ่งเป็นแกะดำของครอบครัวยิวออร์โธดอกซ์อันเคร่งครัด และเมื่อพ่อของเธอเสียชีวิตนะครับ เธอจึงต้องเดินทางกลับไปร่วมพิธีศพที่ลอนดอน และพบว่าเพื่อนวัยเด็กอดีตคนรักเก่าอย่าง เอส ดี ที่แสดงโดยเรเชลแม็กอดัมได้แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องของเธอ ที่พ่อของเธอเนี่ยให้เป็นทายาทสืบทอดตระกูล แต่แล้วถ่านไฟเก่าของทั้งคู่ก็ปะทุขึ้นนะครับทำให้ชุมชนเคร่งศาสนาแห่งนี้ต้องสั่นคลอน เรื่องราวจะจบลงอย่างไร สามารถรับชมได้สัปดาห์นี้ทาง True Film สอง
I think you should leave him.
ครับ
I'd do anything for you. Do you know that?
Look at me! I have always been this way!
เอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.